ไทยได้ผมถามหุ้นส่วน หุ้นส่วนคิดยังไงแต่ที่แน่วันนี้ นะครับ เราเห็นชัดเจนฮะว่าใครบงการอยู่เบื้องหลัง นะครับเรื่องของการให้ต่างชาติเข้ามาครอบครองแผ่นดินไทยเก้าสิบเก้าปี ถามง่ายๆเลย หุ้นส่วนเห็นด้วยหรือไม่ อำเอ๋ยอำนาจเอาเงินฟาดซื้อมาได้มิใช่หรือ มีอำนาจแต่ไร้คุณธรรมในกำมือแล้วยายยื้อหอกหิวโหยกอบโกยกิน มีอำนาจผนวกบวกเงินตราเสือก็ติดปีกกล้าไต่ฟ้าเหินอานุภาพทำลายชาติจึงมิอาจประเมิน ที่ยับเยินคือประเทศไทย ใช่ไหม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเก้าสิบเก้าปีนะครับให้เช่าแผ่นดินเก้าสิบเก้าปี ทุกอย่างโป๊ะเชะเราคุยกันมานานว่าใครว่าเป็นผู้บงการ
ขายที่ดินให้คนต่างชาติได้ เพื่อที่จะ ให้คนต่างชาติเข้ามาเอาเงินมาใช้ในประเทศไทยให้ประเทศไทยเป็นบ้านที่สอง บ้านที่สองบ้านที่สามเขาคือเศรษฐีเวลานี้ อย่างเศรษฐีเศรษฐีอินเดียเนี่ยนะ ไปสร้างบ้านที่ดูไบเยอะมาก ราคาที่ดูไบขึ้นหมด ทีนี้ เราเนี่ย ถ้าเราจะทำ ผมผมแนะนำอย่างนี้ว่า สมมุติว่า ผมจะขาย ที่ดินผมให้นายเอ ฝรั่ง ผมก็ตกลงกันตกลงราคากันเรียบร้อย แทนที่ผมจะโอนโฉนดให้นายเอ ผมไปโอนโฉนดให้ กรมธนารักษ์ ให้กรมธนารักษ์เป็นคนดูแล โฉนดก็ไม่ได้เป็นของนายเอแต่นายเอได้สัญญาเช่าที่มั่นคง จากกรมธนารักษ์เป็นเวลาเก้าสิบเก้าปี พอครบเก้าสิบเก้าปีที่ดินนั้นเป็นของหลวง อันนี้เพราะฉะนั้นที่ดินไม่มีต่างชาติเอาไปได้เลย แต่เขาเช่าใช้ได้เก้าสิบเก้าปี โดยตกลงราคาซื้อขายกันเอง ซึ่งเราก็อาจจะ
เรื่องของเช่าที่ดินให้ต่างชาติมาเช่าพื้นที่ของประเทศไทยเก้าสิบเก้าปี วิชั่นนะฮะของทักษิณที่ออกแสดงวิสัยทัศน์บอกว่าจะให้เช่าพื้นที่ของประเทศไทยอ้างดูไบอ้างเนื้อที่เขาไปอยู่ที่เขาลี้ภัยไปเนี่ย นะหลบหนีไปสิบเจ็ดปีบอกว่าเนี่ยก็ให้เช่าเช่าเสร็จเรียบร้อยก็ ให้ยึด เป็นของประเทศพ้นจากเก้าสิบเก้าปีเป็นต้นไปนะครับและให้ต่างชาติเข้ามาลงทุน ที่ผ่านมามีการถกเถียงกันอย่างมากตกลงเศรษฐาทวีสินเอาหลักคิดนี้มาจากไหนวันนี้หุ้นส่วนรู้ยังฮะใครเป็นคนเอาหลักคิดนี้มา ผมอธิบายหุ้นส่วนอีกรอบหนึ่งนะครับตั้งแต่ยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็คิดหลักคิดนี้ นะครับยุคของทักษิณก็เคยคิดหลักคิดนี้นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามายุค ของเศรษฐาทวีสินแล้วก็ข้ามมาอุ๊งอิ๊ง ก็พูดถึงหลักคิด ให้ต่างชาติมาทำการยึดครองแผ่นดิน เก้าสิบเก้า ปี นะครับเพื่อทำธุรกิจอ้างว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นการลงทุน นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ กลยุทธ์เหล่านี้ท่านดูตัวอย่างฮ่องกงเป็นหลัก นะครับอังกฤษ ขอ นะฮะโดยพระนางอลิซาเบธเนี่ย ได้บีบให้จีนเนี่ยยกเกาะฮ่องกง นะครับ เป็น พื้นที่ของอังกฤษเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปี พอพ้น เก้าสิบเก้า ปีทำไงทราบไหมฮะ อังกฤษไม่ยอม พออังกฤษไม่ยอม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดม็อบล่มเหลืองไง ยาวนาน สามสี่ ปีอ่ะเกิดการจลาจลการก่อการร้าย ก่อวินาศกรรม ในเกาะฮ่องกง จนเป็นที่มาของการจับกุมโจยไหลขอไปฮะเป็นที่มาของการจับกุมแกนนำ นะฮะล่มเหลือง นะฮะที่เกิดขึ้นในฮ่องกงบางคนก็หลบหนีไปอยู่อังกฤษบางคนก็หลบหนีไปอยู่สหรัฐอเมริกา ถ้าประเทศไทย นะครับใช้หลักคิด เก้าสิบเก้า ปีให้ต่างชาติเข้ามาทำการครอบครอง นั่นหมายความว่าตายแล้ว นะฮะเราจะมีปัญหาเหมือนกับฮ่องกง เราจะมีปัญหาเหมือนกับสิงคโปร์ ที่ประชาชนในประเทศเนี่ย จะ ไม่มีที่อยู่อาศัยในฮ่องกงอ่ะเผชิญกับวิกฤตที่อยู่อาศัยเพราะต่างชาติเข้าไปทำการครอบครองหมด นะครับบางคนเศรษฐายุคเศรษฐาบอกโอ้ยให้เช่าเฉพาะคอนโดเก้าสิบเก้าปี มันไม่ได้เช่าแผ่นดินแต่มันเป็นการเช่าตึก สิทธิครอบครองเป็นของเขาหมด ปัญหานี้กำลังเกิดขึ้นในฮ่องกงเกิดขึ้นในสิงคโปร์ คนในประเทศไม่มีแผ่นดินอยู่ต้องไปอยู่ ฝั่งจีนแล้วนั่งรถข้ามมาไปอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งนั่งรถข้ามมา เพราะที่อยู่อาศัย ราคาแพงมูลค่าสูง หลักคิดนี้นะฮะทักษิณก็ไปก๊อปปี้ประเทศนั้นประเทศนี้จะไปใช้กับประเทศไทยได้ผมถามหุ้นส่วน หุ้นส่วนคิดยังไงแต่ที่แน่วันนี้ นะครับ เราเห็นชัดเจนฮะว่าใครบงการอยู่เบื้องหลัง นะครับเรื่องของการให้ต่างชาติเข้ามาครอบครองแผ่นดินไทย เก้าสิบเก้า ปี ถามง่ายๆเลย หุ้นส่วนเห็นด้วยหรือไม่ อำเอ๋ยอำนาจเอาเงินฟาดซื้อมาได้มิใช่หรือ มีอำนาจแต่ไร้คุณธรรมในกำมือแล้วยายยื้อหอกหิวโหยกอบโกยกิน มีอำนาจผนวกบวกเงินตราเสือก็ติดปีกกล้าไต่ฟ้าเหินอานุภาพทำลายชาติจึงมิอาจประเมิน ที่ยับเยินคือประเทศไทย ใช่ไหมเอ่ย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สามงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน